กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.มีการรายงานว่าอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตยังคงเกิด After Shock ขนาดมากกว่า 2 ริกเตอร์ในช่วงวานนี้นะคะจำนวน 18 ครั้ง ซึ่งสามารถที่จะรับรู้แรงสั่นไหวได้ ส่วน After Shock ขนาดต่ำกว่า 2 ริกเตอร์มีประมาณ 53 ครั้งค่ะสำหรับสถานการณ์ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือภัยแล้ง ขณะนี้พบแล้ว 43 จังหวัด 341 อำเภอ 2,506 ตำบลค่ะ และยังมีอีก 26,113 หมู่บ้าน อาทิจังหวัดกำแพงเพชร ลำปาง พะเยา เชียงใหม่ หนองคาย บุรีรัมย์ นครราชสีมา จันทบุรี นครนายก และจังหวัดภูเก็ต ซึ่งระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 เมษายนที่ผ่านมานะคะ จะเกิดพายุฤดูร้อนและลมกระโชกแรงในพื้นที่ 5 จังหวัดได้แก่ จังหวัดสุรินทร์ แพร่ อุทัยธานี ราชบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จึงไม่ได้มีการสั่งกำชับให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ต่างๆ เฝ้าระวังและให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ทางกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังแจ้งให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนภัยดินถล่มน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดกระบี่ พังงาและภูเก็ตในระยะนี้ค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยอำเภอเมืองเขาพนม จังหวัดกระบี่ และอำเภอตะกั่วป่าท้ายเหมือง คุระบุรี กระโปง และจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ